หลังจาก MG Sales ประเทศไทย เปิดตัว All New MG5 โฉมใหม่ พร้อมออปชันและราคาที่มีความโดดเด่น ทำให้คนไทยมีความสนใจคันนี้ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งมีกระแสแรงมากในช่วงที่ผ่านมา แต่ในเมืองจีนมีการขาย MG5 มาได้พักใหญ่แล้วนะครับ จนล่าสุดมีการเปิดตัวเวอร์ชันพิเศษกับ MG5 Pro เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้น ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับรุ่นพี่ MG6 Pro สำหรับ MG5 Pro จะได้รับการออกแบบหน้าตาใหม่หลายจุด เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้น ไล่มาตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าใหม่ เพิ่มลวดลายเส้นสายมากขึ้น ไฟหน้าด้านบนมีขนาดเล็กลง คาดว่าไฟส่องสว่างจะอยู่ตำแหน่งด้านล่าง กระจังหน้าและกันชนดีไซน์ใหม่ มีความดุดันและก้าวร้าวมากขึ้น ทั้งยังเน้นการตกแต่งโทนสีดำ ไม่ว่าจะเป็นล้ออัลลอย กระจกมองข้างและหลังคา ไฟท้ายมีการออกแบบใหม่ เช่นเดียวกับกันชนท้าย พร้อมปลายท่อไอเสีย2คู่ ตัวรถมีความยาว 4,695 มิลลิเมตร กว้าง 1,842 มิลลิเมตร สูง 1,480 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,680 มิลลิเมตร ในด้านหัวใจในการขับเคลื่อน จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน รหัส 15C4E ขนาดความจุ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้า ถือว่าเป็นอีกเวอร์ชันที่น่าสนใจนะครับ หากนำมาจำหน่ายในเมืองไทยด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบ เชื่อว่ามีหลายคนกำลังรอขุมพลังนี้ไม่น้อย